สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะเจอกันกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกหก นะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์หวยลาวนะครับแล้วก็หวยฮานอยให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ หวยลาวงวดที่แล้วเนี่ยผมมาบนล่างเลยนะแต่มารูดนะครับแต่ขออภัยด้วยไม่ได้ลงนะครับวันนี้มาแล้วนะครับก็จะไม่บอกนะว่าจะมาลงทุกวัน <laughs> แต่ก็จะพยายามทำทุกวันให้เต็มที่นะครับท่านผู้ชม นะครับเดือนนี้ผ่านไปเร็วมากสงกรานต์ก็เพิ่งผ่านไปนะครับหลายท่านเดินทางกลับบ้านก็มีค่าใช้จ่ายนะครับกลับบ้านหาครอบครัวนะครับ หาคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเนาะตอนนี้หลายๆท่านก็คงเริ่มกลับมาทำงานกันแล้ว มาครับท่านผู้ชมถ้าใครพร้อมแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่สำคัญผมฝากกันไว้ด้วยนะนะครับสามารถไปติดตามได้นะที่ช่องใน Facebook นะ เอฟ บี นะฮะ Facebook นะครับ อ่าคน บ้า หวย รวย แน่นอนนะครับฝากไปติดตามกันซะหน่อยนะครับพี่ๆท่านผู้ชมนะครับ อยากให้ Facebook มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับบางท่านลงใน YouTube ดูไม่ทันก็ไปดูใน Facebook กันได้นะครับฝากไปติดตามกันหน่อยนะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากๆเลยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่เอ่อหวยลาวพัฒนาก่อนแล้วก็วันนี้จะลงฮานอยในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องแบบออกแล้วไปเลื่อนดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแจ้งผลไปก่อนนะผลงวดที่แล้วออกอะไรศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับอุ้ยศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์คือผมลงในกลุ่มนะผมต้องขออภัยจริงๆแต่เดี๋ยวผมมาลงให้แล้วนะครับงวดที่แล้วเนี่ยผมให้สี่กับห้าก็จะมานะ มาอย่างนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันวันนี้วันที่เท่าไหร่ นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกหกบางจังหวัดยังไหลสงกรานต์กันอยู่เลยนะนะครับ ลาว โค้ง สุดท้ายครับผม นะครับอันนี้ก็คือลาวพัฒนานี่เองนะฮะนี่จริงๆก็คือลาวพัฒนาแหละครับนะครับลาวพัฒนาเนี่ยจะออกรอบเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของประเทศลาวนะท่านผู้ชม นะครับก็นี่นะฮะ จากการวิเคราะห์วันนี้ ผมให้ สี่เหมือนเดิมนะครับลาวก็จะพยายามให้ตัวเดียวเพราะว่าลาวคิดตลอดบางครั้งก็เคยหลุดไปนะ สาม สี่ ห้า วันนะต้องให้คุณเอกคิดให้นะครับเพราะว่าสูตรไม่มาสักทีฮะอ่ะงวดที่แล้วมาวันนี้ตามกันต่อนะครับก็ตัวแรกเนี่ยจะเป็น นะครับสี่ศูนย์ สี่หก สี่เก้านะครับการวิเคราะห์ผมจะให้ห้าตัวนะครับต่อมาก็จะเป็นห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสอง นะครับชุดสามตัวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ หลักร้อยก่อนนะฮะหลักร้อยเดี๋ยวผมจะเขียนไว้เนาะ หลักร้อยผมจะให้แปดนะครับ ก็จะเป็น แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หก แล้วก็แปดสี่เก้านะครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะท่านผู้ชม จดตามกันไปนะครับใครไม่ได้จดก็แคปกันไว้ได้นะฮะก็อยากให้มาพูดคุยครับขอบคุณนะครับเมื่อวานที่มาพูดคุยกันกับผมนะขอบคุณจริงๆนะครับ เอฟ ซี ยังติดตามยังมาคอมเมนต์ยังคอยรับชมกันอยู่นะฮะอ่ะต่อมานะครับเรายังไม่จบนะอย่าเพิ่งกดออกกันไปนะครับเรายังมีการวิเคราะห์ฮานอยพิเศษนะ เดี๋ยวขอแจ้งผลฮานอยพิเศษก่อน นะครับฮานอยพิเศษ เอ่อ นะครับฮานอยพิเศษผลออก แปดหกเก้าหกหก แปดหกเก้านะครับ หกหก อ่าเดี๋ยวผมดูฮานอยพิเศษเมื่อวานผมให้อะไรนี่มีตัวอย่างของเมื่อวาน ให้เก้าเนาะ นะครับ อ่าแปดหกเก้าหกหกก็ให้เก้าไว้ก็มาเก้านะ นะครับก็ยินดีด้วยมารูทนะครับต้องขออภัยเจาะไม่เข้าเนาะ เรามาดูกันวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้นะครับ เมษายนสองห้าหกหกนะฮะ ฮานอยนะครับ พิเศษออกรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับผมจากการวิเคราะห์ฮานอยพิเศษ นะครับ จากการวิเคราะห์ผมเดี๋ยวผมจะให้สองตัวก่อนนะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ปรับสูตรอยู่นะครับ ให้สองกับสามนะ นะครับให้สองกับสาม ในส่วนตัวเจาะจะมีอะไรกันบ้างสอง สาม สอง หนึ่ง สอง แปดนะครับในส่วนสามเนี่ยจะเป็นสาม สี่ แล้วก็สาม เจ็ดนะครับ เรามาดูหลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยผมให้สี่ครับก็จะเป็นอะไรกันบ้างท่านผู้ชม สี่ สอง สาม สี่ สอง หนึ่ง แล้วก็สี่ สอง แปดนะครับนี่คือชุดฮานอยพิเศษนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนสองห้าหกหกนะฮะ นี่ นะครับในส่วนของฮานอยพิเศษ ต่อมาครับผมเป็นอะไรกันต่อนะครับก็จะเป็นชุดฮานอยปกติชุดฮานอยปกติเมื่อวานออก หก สอง สาม สี่ เจ็ดนะครับ ชุดฮานอยปกติเนี่ย ผมไม่เข้านะคือให้เก้ากับศูนย์ไม่มาเลยต้องขออภัยนะก็คือหลุดนะ นะครับเขียนไว้เป็นแบบนี้เลย นะครับยี่สิบเอ็ด เมษายนสองห้าหกหก ฮานอยปกตินะฮะต้องขออภัยเมื่อกี้อาจจะพูดพิเศษหรือปกติ นะครับฮานอยปกตินะฮะออกรอบเวลาเหมือนเดิมครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ยจะออกล่างแล้วก็สามสิบนาทีจะออกบนแล้วแต่อาจจะมีเลทหรือว่าก่อนบ้างนะครับแล้วแต่ว่าเอ่อ เลขจะรันวิ่งไปตรงไหนฮะ ต่อมาครับเป็นชุดฮานอยปกตินะ นะครับวันนี้ผมขอเป็นสองตัวก่อนนะเดี๋ยวปรับสูตรได้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับ สามกับสี่ครับผม นะครับเรามาดูตัวแรกฮะตัวนี้คือจะเป็นตัวเด่นนะตัวแรกเนี่ยสามเจ็ด สามแปด สามหกนะครับต่อมาจะเป็น สี่หนึ่ง สี่สามครับ นะฮะหลักร้อยเหมือนเดิมครับหลักร้อย หลักร้อยผมให้หนึ่งครับก็จะเป็น หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แล้วก็หนึ่ง สาม หกนะฮะการวิเคราะห์มีห้าตัวนะใครจะเอาไปเล่นก็หนึ่ง สามก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับทุกๆอันผมวิเคราะห์ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะก็นี่นะครับฮานอยปกติวันนี้มาแก้มือกันนะครับผม อ่าแล้วก็ชุดสุดท้ายครับ ชุดสุดท้ายเนี่ยเป็นชุดฮานอย อ่า วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี เนี่ยออกอะไรครับ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า เก้า สองผมหลุดนะเมื่อวานผมให้แปดกับห้าวันนี้ผมขอแก้มือนะครับเพิ่งจะมาลงเนาะไม่ได้คิดยาวเลยนะท่านผู้ชม ก็ จะพยายามแก้ไขไปท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามรับชมดูเป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับผม อ่ะเรามาพร้อมกันแล้วนะ นะครับเตรียมปากกาเตรียมสมุดมาจดเหมือนเดิม นะครับฮานอย วี ไอ พี ครับออกรอบเวลาทุ่มครึ่งนะครับ อ่าใครมีอะไรที่แบบว่าคนเล่นกันเยอะๆก็บอกผมได้เดี๋ยวผมจะคิดคำนวณให้นะ นะครับจะมาวิเคราะห์ให้จากการวิเคราะห์วันนี้นะครับผมให้หนึ่งนะครับเม็ดเดียวฮานอย วี ไอ พี แก้มือกัน นะครับหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ แล้วก็จะเป็นศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ครับ หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยผมเขียนไว้ฝั่งนี้ก็ได้เนาะ หลักร้อยให้ห้านะครับก็จะเป็น ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สี่ครับผม อ่าสำหรับการวิเคราะห์วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมน้องบูมขอตัวลาไปก่อนนะครับ